มวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีคู่ที่สามพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ชายหล้าสารวัตรเป๋เลยพิทยาคมมวยจังหวะเตะต่อยถนัดซ้ายฝีมือดีครบเครื่องรูปร่างช่วงชกดีเตะซ้ายได้หนักหน่วงและแม่นยำเข่าในพอได้ปล้ำรัดมัดตีสู้แข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายอาวุธมวยมองว่าช้ากว่าคู่ชก แต่ความหนักแรงของอาวุธดีกว่าทีต่อทีดีกว่าจอ จะชนะบุญชนะนายกเอท่าศาลามวยจังหวะเตะต่อยฝีมือดีครบเครื่องหมัดขวาแข้งขวาออกได้หนักหน่วงรุนแรงคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดักแทงดักเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายกว่าเหลี่ยมเชิงมวยเตะ อื่นรองน่าจะเดินเข้า ร่องแข้งซ้าย คู่ที่สี่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ตฤนทองเกียรติเจริญชัยมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องแข้งขวาออกได้หนักแรงเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวอาวุธมวยหลากหลายกว่ากระดูกมวยดีแต่ เสียเปรียบรูปร่างชนะมังกรขาวศิษย์แก้วประพลมวยจังหวะเตะต่อยถนัดซ้ายเป็นมวยรูปร่างสูงยาวฝีมือดีเตะซ้ายได้แม่นยำเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงแต่อาวุธมวยมองว่าช้ากว่าและมีน้อยกว่าด้วย ถ้าคู่ชกไม่หมดมองว่าลำบาก